สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแจกสูตรจูนรถของทุกๆคันที่มีในเกมณตอนนี้ให้นะให้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ดูเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็สามารถอิงตามสูตรจูนพวกนี้ได้เลยนะครับก็จะสามารถเล่นรถคันนั้นได้ดีแน่นอนนะแต่ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดูสูตรจูนรถนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มแฟชั่นใหม่กันสักหน่อยนะครับทุกคนนะก็คือแฟชั่นสองชุดนี้เนาะที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองหลายๆคนที่ยังไม่ได้สุ่มและก็กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะสุ่มดีไหมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสุ่มให้ดูนะแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปให้ดูด้วยว่าเออเนี่ยชุดนี้ถ้าเราอยากจะได้มาสักชุดหนึ่งเราจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่หรือต้องเติมกี่บาทนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมเลยนะเดี๋ยวผมจะมาเติมให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าเออผมเติมไปเท่าไหร่เนาะแล้วก็มันจะได้ชุดไหมนะซึ่งปกติแล้วนะครับคือถ้าเพื่อนๆเติมเองเนี่ยสมมติว่าอยากจะเติมเป็นแพ็คใหญ่ละกันเนาะเก้าสิบดอลนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆจะต้องใช้เงินประมาณ สามพันเก้าสิบ บาทเลยนะก็คือแบบเอาเรื่องอยู่นะครับผมแต่ทีนี้ผมมีวิธีการเติมที่จะทำให้เราได้ในราคาที่ถูกกว่านี้อยู่นะทุกคนก็คือช่วยประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะก็คือให้เพื่อนๆเข้ามาเติมกับ Richmanshop นั่นเองเนาะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าถ้าเติมกับ Richmanshop เนี่ยมันจะได้ถูกกว่าเติมเองมากน้อยแค่ไหนนะครับผมซึ่ง Richmanshop เพื่อนๆสามารถค้นใน Google หรือว่ากดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยเนาะให้เข้ามาเติมในเว็บไซต์นะพอเราเข้ามาในเว็บเสร็จแล้วก็เข้ามาที่เข้าสู่ระบบนะครับผมก็ไปล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ผมก็เชื่อม Gmail เนาะล็อกอินง่ายๆด้วยเชื่อมเมลเชื่อมเฟซแบบง่ายๆเลยนะครับผมแล้วพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับนี่เลยครับทุกคนกิจกรรมใหม่นะครับอันเนี้ยโคตรดีนะครับถามว่ามันดียังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับคือกิจกรรมเนี้ยจะเป็นการเติมกับ Richmanshop เนาะเขาจะแจกสามเด้งเลยนะครับผมซึ่งเด้งแรกเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆเติมกับ Richmanshop นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คไหนก็ตามนะเพื่อนๆมีโอกาสได้แพ็คฟรีอีกหนึ่งแพ็คนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเขาจะสุ่มแจกทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนาะหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็แจกไปแล้วยี่สิบสี่แพ็คนะในระหว่างที่เพื่อนๆมาเติมเนี่ยจะเป็นเกมไหนก็ตามถ้าเพื่อนๆโชคดีนะครับก็จะเท่ากับว่าเพื่อนๆเติมแพ็คหนึ่งแล้วก็จะได้ฟรีอีกแพ็คหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้คือแค่เติมเฉยๆนะเออเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เติมเฉยๆนะครับก็มีโอกาสลุ้นได้รับแพ็คฟรีอีกหนึ่งแพ็คแล้วต่อไปเด้งที่สองนะครับก็คือทุกๆการเติมของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เป็น Lucky Coin มานะครับซึ่ง Lucky Coin เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอามาแลกของรางวัลได้นะครับในหัวข้อของรางวัลเนาะเติมครบหนึ่งร้อยบาทนะครับจะได้ Lucky Coin หนึ่งแต้มนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเติมผ่านบัตรก็จะได้คูณสองและถ้าเพื่อนๆผ่อนนะครับทุกคน Richmanshop เนี่ยสามารถผ่อนได้นะเติมเกมแบบผ่อนเงินนะครับทุกคนไม่รู้ร้านอื่นมีวิธีนี้ไหมแต่ Richmanshop สามารถผ่อนได้เนาะซึ่งการผ่อนเนี่ยก็จะได้ Lucky Coin คูณสามเลยนะครับแล้วพอเราได้ Lucky Coin มาเนาะเราก็มากรอกข้อมูลที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเข้ามาที่แลกรางวัลนะครับทุกคนเราก็สามารถเอาแต้ม Lucky Coin เนี่ยมาลุ้นได้เลยนะเพื่อลุ้นของรางวัลเนาะก็จะมีตั้งแต่ PlayStation ห้า Pro นะครับหรือว่าอุปกรณ์ gaming ต่างๆนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้เรามีสิทธิ์ลุ้นได้ทั้งหมดเนาะแค่เติมนะครับเราก็จะได้ Lucky Coin มาฟรีเลยก็เอา Lucky Coin เนี่ยมาสุ่มของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกต่อหนึ่งแล้วต่อไปเด้งที่สามนะครับก็คือในทุกๆการเติมเนี่ยนอกจากจะได้ Lucky Coin แล้วใช่ไหมเพื่อนๆยังจะได้ Richman Coin อีกต่างหากนะครับผมซึ่ง Richman Coin เนี่ยเพื่อนๆสามารถเก็บสะสมได้นะสะสมไปเเรื่อยๆนะครับผมและในการเติมครั้งถัดไปเพื่อนๆสามารถเอา Richman Coin ตรงนี้ไปใช้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปได้นะครับผมคือแบบโคตรดีอ่ะได้แต้มมาฟรีๆเลยนะแต้มเนี้ยเราสะสมไปเนาะพอจะไปเติมครั้งถัดไปแล้วก็เอาไปใช้เป็นส่วนลดได้อีกเราก็จะเติมเกมได้ถูกลงไปอีกนะครับทุกคนอันนี้คือแบบดีมากเลยนะกิจกรรมแบบนี้นานๆทีจะมาเนาะแล้วก็มีแค่ถึงวันที่สามสิบเมษายนเท่านั้นนะโอเคนะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรามาเติมกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเติมแพ็กใหญ่สักแพ็กหนึ่งเนาะก็เนี่ยเติมกับ Racing Master นะครับผมแล้วก็กดเข้ามาได้เลยทีนี้วิธีการเติมง่ายมากเราไม่ต้องให้เมลให้รหัสกับร้านใดๆทั้งนั้นนะครับเราแค่เอา ยู ไอ ดี มากรอกเนี่ยก็สามารถเติมได้เลยนะวิธีการดู ยู ไอ ดี ของเรานะครับก็เข้ามาในรูปโปรไฟล์ในเกมของเราได้เลยเนาะจากนั้นก็ก๊อปที่รหัสประจำตัวก็ได้หรือจะเข้ามาที่ฟันเฟืองนะครับแล้วก็คลิกที่คัดลอก ไอ ดี เนาะจากนั้นก็เอา ไอ ดี เนี่ยมากรอกในช่อง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับผมทีนี้เราก็เลือกช่องทางนะว่าเราเนี่ยต้องการชำระผ่านทางไหนนะครับโอเคทีนี้สำหรับแพ็คที่ผมจะเติมนะครับก็คือแพ็คใหญ่เมื่อกี้นะครับทุกคนดูราคาได้เลยนะครับถ้าเราเติมเองเนี่ยเพื่อนๆต้องจ่ายถึง สามพันเก้าสิบ บาทเนาะแต่ว่าเติมกับ Richman Shop นะก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็ได้เพชรได้อะไรเท่ากันเลยนะครับผมนอกจากนี้เรายังได้ Richman Coin ได้ Lucky Coin ไปด้วยเนาะหรือเพื่อนๆจะเติมแพ็คอื่นก็ได้นะพวกแพ็ครายเดือนบัตรซีซั่นสัญญาพิเศษกองทุนอะไรต่างๆนานามีหมดเลยนะครับทุกคนแต่ว่านี้ผมเติมแพ็คใหญ่เนาะพอเราเลือกแพ็คได้เสร็จแล้วเนาะก็กดที่ดำเนินการต่อได้เลยนะครับผมทีนี้ถ้าเรามีส่วนลดเนาะก็ใส่รหัสส่วนลดไปได้เลยนะครับและถ้าเรามี Richman Coin ที่เราสะสมมาจากการเติมมาก่อนๆหน้านี้เนี่ยเราก็สามารถเปิดใช้งานได้เนาะเราก็จะได้ส่วนลดตาม Richman Coin ที่เราใส่มานั่นเองถ้าเราอ่านรายละเอียดอะไรเสร็จเรียบร้อยก็กดยอมรับนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยแล้วทีนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ยกมือถือขึ้นมาเข้าแอปธนาคารแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับผมแบบง่ายๆเลยเนาะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เราก็รอนะครับนั่งรออย่างเดียวไปดิฟรถรอก็ได้เดี๋ยวพอแอดมินเติมอะไรให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพชรอะไรทุกอย่างก็จะเด้งเข้าไปในซองจดหมายในเกมของเราให้แบบอัตโนมัตินะครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้เพชรเรียบร้อยแล้วนะครับผมนึกว่าจะรอ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยรอไม่ถึงสามนาทีก็เติมเสร็จแล้วนะครับทุกคนทีนี้ในส่วนของ Richman Coin กับ Lucky Coin เนี่ยปกติหลังจากที่เราเติมเสร็จแล้วเนาะมันก็จะเข้าเลยทันทีนะครับทุกคนแต่เหมือนว่าช่วงนี้คนเติมเยอะเนาะผมก็สอบถามแอดมินแล้วนะครับเขาก็บอกว่าต้องรอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับเพราะว่าคนเขาเติมเยอะมันก็เลยแบบอาจจะมี delay หน่อยเนาะในส่วนของ Richman Coin กับ Lucky Coin เนี่ยเราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวก็เข้าเนาะเผื่อว่าใครที่เจอแบบนี้เหมือนกันก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับแค่รอไปก่อนเดี๋ยวยังไงเราก็จะได้ coin ในส่วนนี้แน่นอนนะครับโอเคทีนี้เรามาเริ่มสุ่มแฟชั่นกันดีกว่านะครับทุกคนกับ หมื่น เพชรเนาะมาดูว่าผมต้องใช้กี่เพชรนะถึงจะได้มาสักชุดใดชุดหนึ่งนะครับทุกคนหรืออาจจะได้ครบทั้งสองชุดเลยก็อาจจะเป็นไปได้เนาะถ้าเกิดว่าดวงดีนะครับอ่ะมาลองดูกันนะครับสุ่มสิบครั้งเนี่ยต้องใช้หนึ่งร้ อยแปดสิบ เพชรเนาะก็ถือว่าสุ่มได้หลายครั้งอยู่นะเติมแพ็กใหญ่แพ็กเดียวนะครับโอเคในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้อัญมณีหรือว่าได้เพชรตรงนี้กลับคืนมาด้วยนะครับบางทีเรามีเพชรนิดเดียวนะแต่ดันโชคดีได้เพชรตัวนี้มาเยอะก็มีนะครับทุกคนเหมือนเราได้กำไรอ่ะเออก็เป็นระบบสุ่มที่ผมว่าดีนะเออดีมากๆเลยนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ได้โบสีแดงมาแล้วนะก็ติดตั้งไปเลยนะครับอยู่ๆก็ได้นะเนี่ยได้มาเลยนะสีม่วงและก็สุ่มกันต่อนะครับอันนี้รอบที่สามนะครับผมนี่ได้เพชรคืนมาด้วยคือโบแดงนี่ออกบ่อยมากอ้าวได้ซ้ำอีกแล้วนะทุกคนได้โบแดงอีกแล้วอุ้ยซ้ำสองอันเลยวะเนี่ยโอ้โหทุกคนดูดิซ้ำสองอันนะแต่ไม่เป็นไรพอเราได้ซ้ำเนี่ยเราก็ได้แต้มเยอะเนาะดูดิตอนนี้ผมใกล้จะครบสามร้อยแปดสิบแปดแต้มแล้วนะครับทุกคนอ่ามามามาตอนนี้หมดไปแค่ประมาณ สองพัน เพชรเองนะครับผมก็เกือบจะได้แล้วนี่รอบนี้น่าจะได้แล้วใช่ไหมอ่ะยังไม่ได้อีกรอบนึงนะครับทุกคนโอเคเป็นไงเติมไปหมดแค่นิดเดียวเองนะตอนนี้ก็สามารถแลกชุดได้แล้วชุดหนึ่งนะครับทุกคนคือแบบโคตรประหยัดอ่ะผมใส่ไปเลยแล้วกันโอ้โหสวยน่ารักมากนะครับทุกคนชุดนี้แต่ทีนี้ผมยังเหลือเพชรอีกเยอะเนาะเดี๋ยวขอเอาเพิ่มอีกสักชุดหนึ่งแล้วกันเนาะให้มันแบบได้ครบทั้งสองเซตไปเลยนะครับอ่าอันนี้ได้ซ้ำอีกแล้วคือเซตทางขวามือเนี่ยผมชอบทรงผมนะคือแบบว่าอยากจะได้ทรงผมมาใส่นะครับทุกคนอ่าชุดเนี่ยผมแบบธรรมดาธรรมดาเนาะแต่ที่สนใจคือทรงผมนะทรงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ twintail เออเอา twintail มาใส่น่าจะน่ารักน่าดูนะครับไปรัวๆโอ้โหแต่ชุดไม่ออกก่อนเลยว่ะทุกคนเหมือนจะโดนการันตีทั้งสองรอบนะเนี่ยดูทรงแล้วถ้าผมเก็บไว้เนี่ยผมเอาเพชรไปสุ่มรถใหม่ได้อีกเนาะวันพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะมี patch ใหม่เข้ามาเนาะซึ่งจะมีรถเข้ามาใหม่สามคันนะครับผมก็ใครที่รอสุ่มอยู่เนี่ยก็เก็บเพชรเก็บอะไรรอได้เลยเนาะอ่านะครับผมได้คุณนูหิมะได้ซ้ำนะครับแล้วได้ครบเซตแบบนี้โอ้โหร้อยเก้าสิบสี่ coin ครับผมโอ้นี่แหละนะครับคุ้มเกือบหมดเยอะแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเราไม่โดนการันตีชุดหนึ่งเนาะสมมติเมื่อกี้ผมแลกชุดนี้มาก็เท่ากับว่าเราได้ชุดนี้มาก่อนที่จะครบการันตีเนาะก็ถือว่ากำไรล้วนๆนะครับรอบนี้ครบสองชุดเลยนะครับอ่าน่ารักมากประมาณนี้นะครับสำหรับแฟชั่นตู้นี้เนาะเผื่อใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ยังลังเลอยู่ว่าอีมันจะหมดเยอะไหมนะครับทุกคนเติมแพ็กใหญ่แพ็กเดียวเนาะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะถ้าเพื่อนๆเติมกับ Richman Coin นะครับไม่ต้องเติมเยอะเลยก็มีโอกาสที่จะได้การันตีครบทั้งสองชุดนะแต่สมมติว่าถ้าเพื่อนๆโดนการันตีไปก็อาจจะเหลือเพชรน้อยกว่านี้เนาะแต่ว่าแค่เติมแพ็กใหญ่แพ็กเดียวเนี่ยก็น่าจะครอบคลุมแล้วเนาะสำหรับทั้งสองชุดนะครับก็ลองไปเติมแล้วก็มาสุ่มกันดูนะแนะนำนะครับกับ Richman Shop เนาะเราจะได้ประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะครับโอเคนะครับผมทีนี้ก็มาถึงเวลากับการดูสูตรจูนรถของเรากันแล้วนะครับผมว่าแต่ละคันเนี่ยต้องใช้สูตรจูนอะไรนะครับซึ่งวิธีการปกติที่เราดูกันเนี่ยง่ายสุดเลยก็คือเพื่อนๆอยากเล่นรถคันไหนเนาะก็กดเข้าไปดูที่รถคันนั้นได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เข้ามาที่การดัดแปลงสมรรถนะเนาะจากนั้นที่ด้านบนนะครับทุกคนกดตรงทิศทางการปรับแต่งนะครับแล้วก็เลือกแผนแนะนำนะจากนั้นให้ดูที่แผนมหาเทพนะครับผมไอยอดนิยมเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราจะมาดูกันที่แผนมหาเทพเป็นหลักนะครับผมว่าคนที่เขาเล่นรถคันนี้แล้วได้แต้มแรงสูงๆเนี่ยเออเขาใช้ สูตรจูนอะไรกันเนาะซึ่งคนที่เขาได้แต้มรถสูงหมายความว่าเขาต้องเล่นรถคันนี้ไปเยอะมากพอนะครับแต้มถึงได้ขึ้นมาเยอะขนาดนี้เนาะเอาง่ายๆว่าเขาก็เก่งรถคันนี้พอตัวเออดังนั้นแล้วก็ดูได้นะครับว่าคนนี้เขาใช้สูตรจูนอะไรก็ลองดูเป็นแนวทางได้เนาะของแต่ละคนนะครับว่า top เซิร์ฟของคันนั้นๆเขาใช้สูตรจูนไหนแล้วก็ใช้ตามได้เลยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะที่เราสามารถดูสูตรจูนได้นะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาดูสูตรจูนของรถทีม Extreme กันนะครับทุกคนว่ารถแต่ละคันเนี่ยเขามีสูตรจูนยังไงบ้างเนาะที่แนะนำโดย top เซิร์ฟหลายๆคนนะครับผมแล้วก็เขามีการจัด tier ให้ด้วยนะครับว่ารถคันไหนได้ tier เท่าไหร่เนาะซึ่งคนที่เขาทำ tier list ตรงนี้แล้วก็สูตรจูนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเครดิตเนี่ยก็จะอยู่ที่กรอบสีแดงด้านล่างเลยเนาะอันนี้เป็นรายชื่อของ top เซิร์ฟเนาะถ้าเราไปส่องดูในตาราง rank อันดับอะไรเงี้ยก็จะเจอชื่อคนเหล่านี้แหละที่เขาอยู่อันดับต้นๆเนาะโอเคทีนี้ก็จะเป็นสูตรจูนของทีม standard เนาะหรือว่าทีมสมรรถนะนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าในรูปเนี่ยเขาเขียนว่าทีมสปอร์ตเนาะเหมือนจะสลับกันหรือว่ามันเป็นของภาษาอังกฤษอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะคือแต่ว่าของภาษาไทยเราอะพวก จี ที อาร์ Audi rx7 อะไรเงี้ยมันอยู่ในส่วนของทีม standard หรือว่าสมรรถนะเนาะแล้วที่ได้เป็น tier เอส เอส เลยนะครับทุกคนก็คือ Mercedes เอ เอ็ม จี เนาะอันนี้คือดีจริงนะแต่ว่าผมยังไม่ได้มีขับเลยสุ่มไม่ได้นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือ Audi rx7 เนาะที่แจกฟรีเนาะมีกันทุกคนแล้วก็คันที่สามเนี่ยจะเป็น Hyundai นะครับอันนี้เราแลกได้เลยในตู้กาชานะเออสามคันเนี้ยก็ติด tier Double S นะครับผมแล้วก็สูตรจูนส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะและก็สุดท้ายนะครับก็คือสูตรจูนของทีมสปอร์ตนั่นเองนะครับทุกคน บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ แล้วก็คุณปู่ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะครับก็ติด tier Double S มาเลยเนาะจากนั้น Chevrolet Camaro แซด ยี่สิบแปด เนี่ยก็จะได้ tier S นะครับผมสูตรจูนก็คล้ายๆเดิมเนาะจะมีแค่บางคันนะครับที่เราต้องใช้สูตรเฉพาะของคันนั้นๆเนาะมันอยู่ที่หลายๆอย่างด้วยนะครับทุกคนอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสูตรจูนต่างๆเนาะมีการจัด tier ของรถแต่ละคันเทียบให้ดูด้วยเนาะเพื่อนๆอยากจะเอาคันไหนไปเล่นก็ดูได้เนาะไม่ใช่แค่สีทองเนาะรถสีม่วงเนี่ยก็มี tier S ก็มีนะครับสีม่วงที่เป็น tier S เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นได้เลยนะเอาไปลง rank ได้สบายมากๆนะครับทุกคนคนที่เขาไม่ได้มีตังเติมเนาะหรือไม่ได้ดวงดีมีรถสีทองเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเอารถสีม่วงไปเล่นกันนี่แหละเพราะสีม่วงหลายๆคันก็ถือว่าแรงและก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะเออเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะมีข้อสงสัยอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้เนาะตรงไหนรู้เดี๋ยวผมก็จะไปคอมเมนต์ตอบไว้ให้นะครับและก็สุดท้ายก็ฝาก Richmanshop ไว้ด้วยนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมในราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆเนาะเหมือนที่ผมเติมให้ดูเลยเนี่ยก็เข้าไปเติมผ่านเว็บไซต์ได้ตอนนี้เขาก็กำลังมีกิจกรรมแจกสามเด้งอยู่นะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนแค่เราเติมเนี่ยแล้วก็แทบจะได้กำไรแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ